เหรียญหายาก 10 บาทที่ระลึก FC ส่งมาขาย เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ FC ส่งมาขาย ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์หายาก สวัสดีครับ เดี๋ยวปาขออนุญาตตั้งกล้องกัน FC ครับพอดีกล่องเขามีขนาดกว้างนะขนาดกว้างกว่าหน้าจอทีวีหน้าจอมือถือโอเคเนาะเดี๋ยวปาขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะขออนุญาตแป๊บหนึ่งรอปาแป๊บหนึ่ง ใครที่ต้องการอยากรู้ว่าช่องของปารับซื้อเหรียญแบบไหน FC ฮะก็สามารถ ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้แหละสำคัญปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญจะรู้เลยว่าเหรียญที่อยู่ในกล่องนั้น เป็นเหรียญแบบไหนเหรียญอะไร FC ฮะแล้วก็เข้ามาดูมาศึกษาร่วมกันนะมาศึกษาร่วมกันเหรียญอันนี้ผลิตเท่าไหร่เป็นจำนวนมาก นักสะสมเขาไม่นิยมเล่นหาแต่นักสะสมเจ้าของกล่องเขาฝากติดมาอะไรประมาณนั้นหรือแบบเนี้ยโอ้โห FC ราคาค่อนข้างจะหลายสิบหลายร้อยเลยท่านก็จะได้รับรู้เอาเดี๋ยวปาเปิดกล่องไปเรื่อยๆเนาะเปิดกล่องกันไปพูดคุยกันไป FC ฮะ เดี๋ยว พอดีขาตั้งกล้องค่อนข้างจะ สั้นไปนิดนึง <laughs> อาจจะไม่ได้เห็นกล่องกันหมดเดี๋ยวว่าปาเปิดกล่องไปแล้วเนี่ยใช้คัตเตอร์กรีดก่อนนะเดี๋ยวดูเหรียญในกล่องไปพร้อมๆกันเลยขอเวลาแป๊บหนึ่ง FC เข้ามาดู FC ฮะนะเข้ามาดูรู้เรื่องแล้วก็ นะหากมีเหรียญติดต่อมายังไง FC ก็ปาเห็นไหมฮะ บาง EP ปาจะวางเบอร์โทรไว้ทั้ง2เบอร์นะบางครั้งปาก็จะวางเบอร์โทรกับ ID Line ไว้คู่กันก็มีนะก็หลายวันก็คาดว่านักสะสมก็พอจะเข้าใจแล้วแหละด้านการติดต่อสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่เข้าไลน์ไม่เป็นเล่นไลน์ไม่เก่งปอปาเปิดโอกาสให้ท่านโทรเข้ามาก่อนนะฮะโทรเข้ามาก่อน แล้วมาพูดปรึกษาพูดคุยกับแอดมินมารับรายละเอียดจากแอดมินเอาโอเคเนาะเอาละเดี๋ยวเราเข้ามาดูเหรียญบรรจุถึง2ชั้นเลย FC ฮะกล่องนี้เดี๋ยวปายกออกก่อน วางไว้ ยกที่2กล่องวางไว้แล้วก็ขยับกล่องเปล่าออกไปก่อนเนาะกล่องเปล่าวางไว้ชึบเอาละ FC เขามีมา2กล่องแบบนี้เลยนะเดี๋ยวป้าจะรีบเปิดออกเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาในการรับชม FC ฮะเข้ามานะเวลาป้าเปิดกล่องมาดูเข้ามา FC ฮะดูซิว่าเหรียญในกล่องนี้จะเป็นเหรียญที่ป้ารับซื้อทั้งหมดไหม2 FC ฮะจะเป็น เหรียญ ยังไงแบบไหนขอติดมามีไหมอะไรประมาณนี้บางกล่องก็มี FC นะฮะเจ้าของเหรียญเขาเก็บนานแล้วแต่ว่าเหรียญที่วงการเขาไม่ซื้อขายนะฮะเขาไม่ซื้อขายแต่เขาขอติดมาแลกเท่าหน้าเหรียญอะไรยังไงดิเพราะว่าปาจะได้แจ้งจะได้บรรยาย สำคัญเลย FC ฮะใครที่เข้ามาแล้วปาบอกว่าสำคัญนะปาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญเนี่ยเห็นฮะอย่างน้อยท่านจะได้เห็นเหรียญแท้ๆนะฮะเหรียญเห็นแท้ๆเหรียญจริงๆเนี่ยมากันจากนั้นเรามาดูเหรียญนี้กันดีกว่า FC ฮะหลังจากเปิดกล่องแล้วเรามาดูเหรียญตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกเนี่ย FC เหรียญ10 บาทที่ระลึก หรือที่เรียกกันในวงการว่า10 บาทสีเดียวนะฮะเพราะว่าจะมีเหรียญ10 บาท2สีด้วยใช่ไหมขนาดเล็กอ่ะเขาเป็นชนิดราคาเดียวกันแต่อันนี้เป็น10 บาทสีเดียวที่ระลึก FC ฮะก็ได้กันมาถือว่าหลายวาระเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็เป็น10 บาทที่ระลึกนะ FC นะฮะเป็นขนาดเล็กที่ผลิตมาวาระแรกผลิตออกมาจากเนื้อเงินนะเป็นวาระแรกหรือรู้สึกว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2504 ใช่ไหมเนี่ย504สำหรับ10 บาทที่ระลึกวาระนี้เนาะ น่าจะประมาณนั้น FC ฮะ ผลิตเป็นครั้งแรกเขาใช้ <coughs> โลหะเงินผลิต FC แล้วก็มีขนาดเล็กนะเมื่อก่อนโอ้โห การซื้อการขายในวงการไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่ธรรมดาเลยเหรียญเนี้ยเพราะว่าเขาผลิตเป็นเหรียญ10 บาทที่ระลึกน่าจะเป็นวาระแรกใช่ไหมใน FC ฮะหลังจากนั้นก็ประมาณเราอีกหลายปีพอสมควรที่จะมาผลิตวาระต่างๆขึ้นมาเห็นไหมฮะนะเนื่องในวโรกาสต่างๆเห็นไหมฮะผลิตออกมาอีกมากมายฉะนั้นเหรียญกระสาบ10 บาทสีเดียวที่ระลึก FC ฮะโอ้โหมีด้วยกันทั้งหมดนี่40 กว่าวาระเลยก็แยกเป็นวาระเด็ดๆFC โทษทีเสียงดังเสียงดังเป็นวาระเด็ดๆด้วยแล้วก็มีวาระพระรองเนี้ยยังอาจจะ12 ปีของการสหกรณ์แห่งชาติ FC ฮะแล้วก็โอ้โหมีอะไรกันเอ่ย FC ฮะก็มี เนี่ยอันนี้ก็ใช่ FC ทรงนำชนบทนี่ก็ใช่นะเป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตอยู่ระหว่าง 2-3 แสนเหรียญอะไรประมาณนี้ FC ฮะหลังจากนั้นก็เป็น50 ปีการธนาคารแห่งประเทศไทยอันนี้ FC ครับพอดีเด็กเรื่องข้างๆอันนี้จะเป็น วาระที่ได้รับความนิยมตามกระแสฮะ FC จำนวนการผลิตก็ไม่ถือว่าน้อยแต่ ความนิยมก็ติดมา ติดติดกันเลยโอเคนะฮะก็ยังซื้อขายกันได้นะสมเขานิยมเล่นหาอ่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นกล้วยไม้อาเซียนครั้งที่6 FC ฮะนี่เป็นเหรียญที่ถือว่านักสะสมยังคงต้องการกัน นะเพราะยอดจำนวนการผลิตไม่เยอะแล้วก็เป็นวาระ FC บังเอิญเป็นวาระที่เขาต้องการนะฮะหลายๆคนต้องการอาจจะชอบใน รูปลักษณ์ของเหรียญทั้งด้านหลังอะไรประมาณด้านหน้าแบบนี้นะก็ถือว่า <coughs> น่าเก็บสะสมเลยทีเดียว อ่ะ FC ตรงนี้เป็น10 บาทที่ลึกได้กันหลายวาระ <coughs> ใครที่มีนะฮะปะป่ารับซื้อติดต่อมาปะป่าวางคลิปนี้วางทั้งเบอร์โทรแล้วก็ ID Line ใช่ไหม บางคลิปปะป่าจะวางเบอร์โทรให้2เบอร์ นะเรามีเบอร์โทร2เบอร์แล้วก็มีแปลงเป็น ID Line ได้2เบอร์เลย FC เบอร์โทร2เบอร์นั่นนะแปลงเป็น ID Line ได้ทั้งหมดเลยนะฮะก็สามารถไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เป็น ID Line แล้วก็ไปพูดคุยกับแอดมินเอาติดต่อแอดมินเอาโอเคเนาะนี่คือเหรียญ10 บาทสีเดียวที่ระลึกอ้าวปะปาดันออกไปนิดหนึ่งปื๊ดอ้าวหลังจากนั้น FC ฮะ อันนี้จะเป็น5 บาทที่ลึกละ เดี๋ยวแป๊บนึง FC ปาเปิดถุงแป๊บนึงนะฮะอันนี้เป็น5 บาทที่ระลึกที่นักสะสมเขาติดส่งมาไม่ใช่ติดเขาส่งมาคือที่จริงเราก็รับซื้อแบบเป็นทางการนั่นแหละนะราคาก็จะมีผันแปรกันเหมือนสภาพอากาศฝนอากาศหนาวนั่นแหละ FC นะฮะอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทผ่านเนาะอันนี้5 บาทนะ5 บาทที่ระลึก FC ฮะก็มีวาระต่างๆนะปาบอกเลยนะฮะว่า5 บาทที่ระลึกมาระยะหลังเนี่ย ปาไม่ค่อยมีเข้ามาสภาพสวยๆใช่ไหมวันนี้ได้กลับมาละใครอยากได้ก็สามารถติดต่อแอดมินมานะฮะหรือไม่ก็ดู EP ปามาขายเหรียญบางทีใครดูย้อนหลังมาถามแอดมินก็อาจจะผิดหวังเหมือนกันนะเนาะบางทีแอดมินก็อาจจะ ขายออกไปหมดแล้วอะไรประมาณนั้นก็มีนะอ่ะอันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นสำหรับวาระย่อยๆทั้งหมดเลยนะ FC เป็นวาระย่อยๆต้องเข้าใจนะนี่คือวาระย่อยๆวาระเด็ดลูกเสือโลกกับสมเด็จย่ามาไหม สมเด็จย่ามา FC ฮะก็น่าจะขาดลูกเสือโลกวาระเดียวนะฮะขาดวาระเดียว วาระอีกวาระหนึ่งเป็น5 บาทเขาควายใช่ไหมน่าจะได้มาอยู่กับปลามันเห็นแบบๆใช่ไหมเอ่ย FC ได้มาไหมอ่ะได้ FC ฮะก็อันนี้เป็นอันดับ1และอันดับ2อันดับ2อันดับ3นะอันดับ1 5 บาทลูกเสือโลก 200,000 กว่าเหรียญหากันไม่ง่ายนักนะหากันไม่ง่ายนะก็มีมากันปะไปโอเคเนาะอ่ะนี่คือรายการเหรียญ5 บาทที่ระลึก โอเคเนาะก็ ดูคลิปนี้ก็โอเคไหมเห็นละปารับซื้อก็ได้ดูทั้งเหรียญ10 บาทสีเดียวที่ระลึกที่ปารับซื้อใช่ไหมแล้วก็มามี5 บาท สีเดียว5 บาทสีเดียว FC ฮะที่ปารับซื้อไป ใครที่มีก็ติดต่อมานะฮะสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะเพราะว่า เหรียญนะ FC ต้องเข้าใจนะฮะเหรียญที่ระลึกเนี่ย แต่ละวาระ เขาผลิตออกมาไม่น้อยนะแล้วอีกอย่างฮะเป็น ราคาที่ไม่ค่อยจะสูงหากเป็นวาระย่อยๆนึกออกไหมฮะฉะนั้น ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ FC ซื้อกันนะเกินราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากฉะนั้นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ย นักสะสมคนที่ซื้อต่อจากช่องประปาเนี่ยหรือทั่วไปเนี่ยเขาไม่นิยมเพราะเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเขาก็ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงอยู่แล้วนะไม่ใช่ราคาหลักครึ่งพันครึ่งหมื่น นะฮะราคาแค่ไม่กี่สิบใช่ไหมเขาก็ให้เลือกเขาก็ต้องเลือกซื้อเก็บไปเก็บสะสมเนี่ยเฉพาะเหรียญใหม่ๆ ฉะนั้นเหรียญที่เก่าแล้ว FC ครับผ่านการใช้งานแล้วต้องเข้าใจด้วยนะฮะนะไม่ใช่ประปาไปกดราคาก็ตัดปัญหากันไปแบบนี้เลยแบบว่า เหรียญที่ระลึกเนี่ย ร้อยทั้งร้อยนะฮะซื้อขายได้ก็ต้องเป็นเหรียญที่มีสภาพใหม่อยู่ ฉะนั้นใครที่ส่งรูปเหรียญเก่าๆมาประเมินราคานะฮะก็แอดมินเขาอาจจะไม่ประเมินราคาให้ไม่รู้จะซื้อยังไงเพราะหน้าเหรียญก็10 บาท20 บาท5 บาทแล้วใช่ไหม ถ้าปาซื้อมาสภาพผ่านการใช้งานผ่านน้ำผ่านฝนซีดเซียวเนี่ยอย่าง5 บาทเนี่ยจะรับซื้อมาในราคาเหรียญละ10 บาทเนี่ยปาขายออก10 บาทก็ยังยากนะบางทีก็ทำท่าทำทางขายไป15 บาทFC ถ้าฟุกก็ดีไปนะถ้าไม่ฟุก ก็เท่ากับดองเหรียญไว้ก็ซื้อมาเท่าทุนเราต้องขายออกไปในราคาก็ขายทิ้งนะ FC เข้าใจไหมฮะประมาณนั้นฉะนั้นก็5 บาท10 บาท20 บาทหรือว่าชนิดราคาอื่นถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ย ผ่านการใช้งานแล้วนักสะสมเขาไม่นิยมซื้อต่อ นักสะสมเขาไม่นิยมซื้อไปเก็บสะสมนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็เข้าใจให้ตรงกันเหรียญทุกเหรียญ FC ฮะอาจขายไม่ได้ก็มีถ้าหากสภาพไม่ดีพอโอเคเนาะขอบคุณเจ้าของเหรียญจากเมืองหลวงอันนี้ก็มาจากเมืองหลวง FC ฮะนะป้าบอกเขตเทพมีนักสะสมก็ส่งเหรียญมากที่สุดประมาณเนี้ย FC นะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญท่านนี้แล้วก็ขอบคุณ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมใครที่เข้ามาเจอช่องของป้าปาใหม่ๆป้าปาฝากให้กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะรวมไปถึงนักสะสมเดิมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าปาทุกๆคลิปด้วย FC ฮะป้าปาจะได้ยืนอยู่กับท่านเวลาทำคลิปป้าปาทำคลิปออกไปเนี่ยท่านจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญเหมือนคลิปเนี่ยป้าปาเปิดกล่องเนี่ยท่านเห็นเลยป้าปาได้รับซื้อเหรียญ5 บาทที่ลึก10 บาทที่ระลึกใช่ไหมฮะโอเคเนาะหรือใครมีเหรียญที่ลึกวาระอื่นๆตัวเทียเสียราคาอื่นนะไม่ผ่านการใช้งานว่าจะเป็น1 บาท2 บาทแล้วก็5 บาทมี10 บาท20 บาทที่ลึกอะไรประมาณนี้ก็สามารถติดต่อส่งขายช่องของป้าปาได้โอเคเนาะไปคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณเจ้าของเหรียญขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ